ว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมชื่อน้ำในพี่นี่จะมาเล่นเกมเศรษฐี EP แรกครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โดมนะครับ
Double 8ตาฉันแล้ว
โอเค แผนที่นี้ก็คือแผนที่เวทมนต์นะครับเพิ่งออกใหม่มาสดๆร้อนๆนะครับ
12 เลือกคาถาที่จะใช้
เดี๋ยวอธิบายครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
ตาฉันแล้ว9
คงรู้ผลมั้ง
Double 8
อือหือ
คาถาหุ่นเชิด7ตาฉันแล้ว4
ขอ3แต่ออก4
7
คือแผนที่นี้นะครับ
ได้ยึดพื้นที่แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
พอเราตกตรง
4
ต้นไม้วิเศษพันปีนะครับ เห็นมาแค่ปีเดียวเองไม่ถึงปีด้วยซ้ำ เราจะสามารถสร้างเมืองแถบ
ตาฉันแล้ว
รวมเกาะด้วยนะครับ เดี๋ยวตกให้ดูครับ
10
ยังไม่ตกอีก ผมก็เล่น 2-3 วันเองนะ ยังไม่โหดเลย
5
อย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถบังคับหุ่นตัวคนอื่น แล้วก็หุ่นตัวเราได้นะครับ นะครับ มันก็จะสร้างเขาสามารถยึดเมืองเราหรือสร้างแลนด์มาร์คทับ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9
เนี่ยครับ เขาจะบังคับหุ่นครับ เขาเชิด หุ่นเชิด
9ตาฉันแล้ว
ตรงนั้น
ตาฉันแล้ว
8ไม่ค่อยแม่นเลย 3หลังหรือเปล่า
8
น่ะ บังคับหุ่นเชิดอีกแล้ว อะไรวะ
4ตาฉันแล้ว
โอ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
้ ใช้สิครับ
ใช้การ์ดป้องกัน
เอ้า อะไรวะ
ไม่นะ 7
แพ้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 
เย้
อะไรของมันวะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว
งานนี้ต้องเอาคืนนะครับ
Double 4
ตกเมืองตัวเองสร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
10 10
11
อะไรวะ ผมจะยังไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะ
เลือกคาถาที่จะใช้
ผมจะเสกพื้นที่นะ แล้วก็คุณสามารถกดค้างไว้นะครับ เพื่อที่จะ ถ้าคุณกดเบาๆมันก็จะเบาๆนะครับ ทำไมไม่สุ่มก่อให้เราเลย จนเลยครับตอนนี้
9
จนสุดๆ โอ้โห
9
อะไรวะ กดเร็วๆเหมือนเรานี่ เขาได้ โอ้เกือบได้กด
ตาฉันแล้ว
12
11
อะไรเนี่ย บาย
ไม่นะ
ไปก่อนเพื่อนครับ เราจะมาดูเขากันนะครับ
5 10
ดูดอีก เอาเข้าไป แหกครับ
Double 10 8
อ๋อ ปิดเกาะสิ
11สร้างแลนด์มาร์ค 7
เยี่ยม
9เสี่ยงดวง
พื้นที่ที่จะสร้างแลนด์มาร์คมีอยู่ที่เดียว
สร้างแลนด์มาร์ค 9
อ่ะ รู้ผลครับ เฮ้ย มันต้องซื้อเท่าไหร่อ่ะ
Double 10
500 เงินไม่พอ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว 4
กล่องบินออกดิ ตรงนี้
10
โอ้ย กันได้ครับ แค่จุดเดียวคือต้องไปซื้อตรงนี้กับตรงนี้ครับเขาถึงจะชนะ
7 9 9สร้างแลนด์มาร์ค
เข้าไปตรงนี้
6
อ้าว
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แฮกครับ
double 10
ปิดแถวนี้สิ อันนี้2 2 2มัน6
double 4 8 double 12
กันได้ ครั้งแรกช่างยาวนานเหลือเกิน
4
ในจุดนี้
9
อือหือ ตรงนี้
ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน
อ้าว ตรงนี้
double 12
18M ถ้าบวก 77 เป็น74ไม่
เสี่ยงดวง ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน
โอ้โห
5
โอ้โห โอ้โห แพ้บ๊ายบาย ไม่ยอมแพ้ โอ้โห ถ้าเขาได้ตรงนี้นี่
7
เขาชนะเลยนะครับ ตรงนี้ เอา มันไม่พอ
10
<laughs> บังคับ นั่นไง สามารถเชิดตัวเองได้ด้วยนะครับ คนที่ถูกเชิดจากจะคูณ2นะครับ
9
โอ้โห
เสี่ยงดวง
เกือบตายไปแล้ว
5
เกือบ
7
อ๋อฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โว้แพ้ครับ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เอาไหม
สวัสดีค่ะ
อย่ายอมแพ้ครับ ไม่ได้เอาจริงนะ เอาออก ออกกันเพื่อ ไปดูของว่างั้น เยอะ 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 โอ้ที่เก็บเยอะเหลือเกิน ขายอะไรบ้างก็ได้นะ เอานี้แล้วกัน ไม่จำเป็น ผมว่าผมได้เอสอะ ได้เอสมาหลายรอบแล้ว เชื่อครับ ได้เอสแน่นอน ดูแสงครับ เอสครับ บอกแล้วครับ A บวก แบตหมด แบตหมดก็ไม่ได้เล่นครับ เหลือ หนึ่งคนเท่านั้นครับ หัดเทพครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะงั้นแข่งสองคนก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ถามว่าผมได้ตัวนี้มาได้ยังไงนะครับ เปิดเอาครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เปิดลูกบาศก์ในตำนานเอานะครับ
เริ่มเกม
โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขวา
เย้
นั่นไงหัดเทพครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ถนัดแบบนี้มาก
ตาฉันแล้ว Double 12
ไหนสร้างตาม
เลือกพื้นที่ที่จะสร้างตาฉันแล้ว Double 12
ช้าใสๆครับ ผมจะปิดเกมให้เร็วที่สุด
Double 6
ผมว่ามันต้องเฮี้ยแน่นอน ไป 7โอ้เกือบผมจะปิดเกาะนะครับ
7
ปิดเกาะในเวลาอันสั้นนะครับแบบแป๊บเดียว
ยกพื้นที่พื้นที่เป้าหมาย
ชนะนะครับ คือได้มีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ ปิดเกาะครับ เกาะมี4เกาะ แต่ผมถนัดด่านสวนสนุกมากที่สุดนะ
8
โอเค จะอธิบายด่านนี้นะครับ ด่านนี้ถ้าเราตกที่แท่นบูชาอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับ
ตาฉันแล้ว
ครับ ถ้าเราตกที่แท่นนะครับ เราจะสามารถเดี๋ยวบอกเลยกันนะ
5
เราสามารถยกพื้นที่หรือสร้างเมืองได้นะครับแต่ผมเลือกสร้างนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ยกเมืองหมายถึงมันจะแบบยกพื้นที่ขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วว่าใครเดินทอยเกินนะครับ
5
มัน
ดวง
นะครับ ทอยแล้วมันก็จะอยู่ในจุดนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้แค่
ตาฉันแล้วพรจากพระเจ้า
เท่านั้นนะครับ <laughs> ปิดเกมให้เร็วที่สุดครับ
7
เวลาจะหมดครับ เวลาเลยอีกแค่ ไม่ถึงนาทีเท่านั้น โอ้เหลือเยอะครับ แต่จะรีบปิดเท่านั้นครับ ยก
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ตรงนี้ได้ครับ แล้วพอเขาวิ่งมา พอเขาเกิดตรงนี้เขาก็จะตกครับ
5
แต่มันไม่ตกครับ มันไม่เกินครับ
ตาฉันแล้ว
2
สร้างแลนด์มาร์ค 4
ผมจะบอกนะครับว่า ไอตัวนี้กับลูกเต๋านี่แม่งคุ้มเต๋าเหี้ยมาก
ได้พรจากพระเจ้า
เกิน100นะครับ
7
107 109นะครับ
ตาฉันแล้ว
นั่นไง 8
5
8 5 บิน
ไม่นะ
เรียบร้อย
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคอธิบายก่อนครับ จี้ส่วนตัวมันจะเป็นบินนะครับ คล้ายๆกล่อง TO กล่อง
5
CO นะครับ กล่อง CEO นะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ปิดให้เร็วที่สุดครับ
4
โอ้ยไม่ทันนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ช่วยอย่าลืมกดไลค์ subscribe ที่อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับสำหรับผมมากครับ
ตาฉันแล้ว